ครับสวัสดีครับสบายดีทุกท่านครับ คืนนี้เวลา ประมาณ 3 ทุ่มอย่าลืมส่ง แรงใจแรงเชียร์ไปให้สองสาวซาริเย่คือ ชัชชุอร โมกศรีกับอัจฉราภรณ์ คงยศนะครับ ซึ่งจะลงแข่งกับทีมไอดีนซึ่งเป็นทีม ที่ซาริเย่ไปเยือน สองทีมนี้ฝีมือก็ ทัดเทียมกันใกล้เคียงกันนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะว่า แมตช์นั้นใครจะ คุมสมาธิได้ดีกว่าเล่นได้ดีกว่า ทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ การแข่งขันครั้งนี้มันเป็นการแข่งขัน เพื่อที่จะตัดเชือกเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้าย ในถ้วยของตุรกีครับ ทางนู้นเขา ให้ฉายาถ้วยใบนี้ว่าเป็น ถ้วย ใบเล็กเนาะถ้วยใบเล็ก ซึ่งก็ จะเล็กกว่าถ้วยใบใหญ่นะครับ ซึ่งก็คือถ้วยของ ซันตานา ลิกี้นะครับซึ่งเป็น ถ้วยของ ลีกตุรกีลีกที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศตุรกีซึ่งกำลังแข่งขันกันอยู่ยังไม่ ได้ตัดสินว่าทีมไหน ชนะหรือไม่ชนะนะครับเพราะว่าการแข่งขันยังไม่เสร็จสิ้น เดี๋ยวนี้ ซาริเย่ก็รั้งอยู่ในลำดับที่7นะครับจากตาราง ลำดับที่7ถ้ามีการ คัดเลือกว่าเอาแค่8ทีม ซาริเย่ก็อาจจะติด1ใน8นะเพื่อที่จะไปแข่งกับ ทีมที่ดังๆอยู่ที่หัวตาราง ถ้วยใบเล็กหรือตุรกีครับนี่ เขาคัดเลือกมาแล้วตั้งนานแล้วมีผล8ทีมสุดท้ายก็ปรากฏว่าซาริเย่นะครับของ ชัชชุอร โมกศรีกับ อัจฉราภรณ์ คงยศนี่ติด1ใน8นะ วันนี้ก็จะมีการมาตัดเชือกกัน ว่า2ทีมนี้ทีมไหนชนะทีมนั้นก็จะ เข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้าย วันนี้เท่าที่ทราบไม่มีการถ่ายทอดทางทีวีช่องไหนไม่ว่าจะเป็น TRT Sport หรือว่า Missily.com นะครับ สาเหตุที่ไม่ถ่ายทอดก็อาจจะเป็นเพราะว่าสองช่องนี้ติดการถ่ายทอด คู่ใหญ่ๆคู่สำคัญ ก็เลย ไม่มีการถ่ายทอดคู่นี้ อย่างไรก็ดีเราก็อยากให้ทุกท่านได้ส่งกำลังใจไปเชียร์สองสาวนี้นะครับ ขอให้ได้ ชัยชนะเข้า ใน รอบ4ทีมสุดท้ายของ ตุรกีครับ จะได้เป็นกำลังใจให้สองสาว กลับมาเล่น ซีเกมกำชัยชนะอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศกัมพูชา วันนี้นะครับ 3 ทุ่ม ซาริเย่พบกับไอดีน ซาริเย่เป็นทีมเยือน ไอดีนเป็นทีมเย้าครับ ก็ด้วยสาเหตุด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับสองสาวนี้ก็ต้องการกำลังใจมากนะ เพื่อที่จะให้กำชัยชนะให้ได้ บุกไปที่ บ้านของไอดินนะครับถ้าไม่ฝีมือจริงๆก็ ยังไงล่ะ ก็ยากอยู่ในการที่จะกำชัยชนะ เรายังไงเราก็ขอให้ซาริเย่ชนะสองสาวนี้ชนะจะได้ เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายของถ้วยตุรกีครับ สำหรับ